2 1 action
ร้อยเอ็ดเพชรงามสวยหรูร้อยเอ็ดเพชรงามสวยหรู11ประตูเมืองงามสดใสเรื่องลือชื่อเสียงดังไกลเรื่องลือชื่อเสียงดังไกลลาไปทั่วเมืองไทยนามพระสูงใหญ่ยังมีผ้าไหมสาเกตนคร ผ้าไหมลวดลายหลากสีผ้าไหมลวดลายหลากสีงานประเพณีทุกปีละประจำบุญพระเวทฟังเทศฟังธรรมบุญพระเวทฟังเทศฟังธรรมผู้คนลดหลามเรื่องลือทั่วหน้ามาเถิดเรามาแห่กันหลอนฟ้อนลาม จะนำไปกราบหลวงปู่ศรีจะนำไปกราบหลวงปู่ศรีพระมหาเจดีย์ชัยมงคลนันนาขอพรแล้วเราก็มาขอพรแล้วเราก็มาสักการะบูชาเจดีย์ชัยมงคลสวยงามน่ายนบึงพระลานชัย ไปเที่ยวในเขตกว้างไกลไปเที่ยวในเขตกว้างไกลทุ่งกุลาสดใสสวยงามอีหลีข้าวหอมมะลิชั้นดีข้าวหอมมะลิชั้นดีทั่วปัตตภีโลกลือยกยอเป็นแผ่นดินทองดินธรรมของไทยและเป็นแผ่นดินทองดินธรรมของไทย ร้อยเอ็ดมีเจ็ดปองเอี่ยมร้อยเอ็ดมีเจ็ดปองเอี่ยมบ่มีไผเทียมเทียบเท่าเทียมดอสถานท่องเที่ยวสวยงามกะดอกะดอไอ้กันดอกะดอเพ่มาพอบ่อยากนี้ร้อยเอ็ดเรามีของดีหลายอย่าง เรามีของดีหลายอย่างบ่เสียสตังค์เชิญชมได้เชิญชมได้ พี่หลอกวิญญาณหลอกหลอนพี่หลอกและวิญญาณหลอกหลอนชอบหลอกมาตอนกลางคืนผู้ชายแล้วมันยิงหน้ามึนชอบหลอกชอบหลอนทุกคืนวัน นาสุขสันยกยอปอปั้นหาคำยืนยอพ่อเอ๋ยมาสวยแทนหนอช่างหาคำยอแล้วมาหล่อใจที่แรกก็นั่งไกลๆทั้งไม้ทั้งมือนั้นก็วางเฉยผู้ชายมันไล่จังเลยผู้ชายมันไล่จังเลยหลอกหน้าตาเสยมีแต่หวังทำลาย ผู้ชายหวังมาลวงหล่อผู้ชายหวังมาลวงหล่อคนสอพ่อปากเบาซื่อๆใจมันคือเสือเตอไรร้ายไม่ขาอยู่บ่เศร้าสันว่านากะนวลนวลนา ว่านากะนวลนวลนา ห้างตากระเทงบ้าเทงบัมเอาเมียหมอลำมันดีแล้วเอาเมียหมอลำมันดีเลย